น้อมกราบอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบ
สาธุครับท่านบุญญาสิโภไคยผู้สมัครวิชาพระนาคามีเชิญครับอาการภายในจิตท่านเป็นไงสาธุ
เจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาอาจารย์เจ้าค่ะอาการภายในจิตของข้าพเจ้าเจ้าค่ะก็ เอ่อก็จะเริ่มนั่งสำรวมอินทรีย์เพื่อดับองค์นิวรณ์ห้าตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นก่อนก่อนจะมานั่งก็จะเคลียร์พื้นที่ตั้งแต่เอ่ออาบอาบน้ำตรงนี้เจ้าค่ะก็จะเริ่มทำเลย แล้วพอมานั่งก็ เดี๋ยวนี้ก็ มีองค์ฟุ้ง ที่น้อยลงเจ้าค่ะแต่เขาก็มีฟุ้งอยู่ก็จะสำรวมไว้ที่ปลายจมูกได้ ได้เร็วยิ่งขึ้นดับองค์ฟุ้งได้เร็วยิ่งขึ้นเจ้าค่ะแล้วก็ ตั้งแต่เริ่มเจ้าค่ะในองค์นิวรณ์ห้าที่มีอยู่เขาก็จะมี แสดงขึ้นให้เห็นเพิ่มขึ้นก็จะมีองค์เอ่อพยาปทานิวรณ์ก็จะขึ้นมาด้วยที่ว่าความที่พอใจไม่พอใจชอบไม่ชอบตรงนี้เจ้าค่ะก็จะแสดงให้เห็นเรื่องที่เราไม่ถูกใจขึ้นมาด้วยข้าพเจ้าก็จะดับลงด้วยการเจริญมรรควิธีหนึ่งองค์ธรรมเจ้าค่ะ ก็ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีองค์นิวรณ์ห้าเขาก็น้อยลงแล้วก็สงบลงไปแล้วก็เกิดองค์วิตกวิจารเจ้าค่ะพอเข้าสู่องค์ธรรมวิตกวิจารก็ เอ่อ ก็เริ่มมี
ท่านบุญธิดารู้ได้ไงว่าใช้เวลาสิบห้านาที
เป็นการคาดเดาโดยประมาณเจ้าค่ะ
อ๋อโดยประมาณเนาะ
เจ้าค่ะ
ไม่ได้ลืมตาดูนะ
ไม่ลืมเจ้าค่ะ
เชิญต่อได้สาธุ
เจ้าค่ะน้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะแล้วก็พอถึงองค์ธรรมวิตกวิจารก็ เป็นเรื่องๆแล้วก็สงบลงไปพอพอพอเข้าองค์วิตกวิจารจะมีการดับผัสสะได้เร็วยิ่งขึ้นกว่าตอนแรกเจ้าค่ะเขาก็จะ เข้าสู่สภาวะที่ สำรวมได้
เพราะอะไรอ่ะถึงดับผัสสะได้เร็วกว่าเดิม
พอเริ่มต้นก็เครื่องก็ยังไม่ร้อนเจ้าค่ะแต่พอดับดับไปเขาก็จะ ไปได้อย่าง เป็นธรรมชาติแล้วก็ รวดเร็วรวดเร็วยิ่งขึ้นเจ้าค่ะ มี
สาธุ
องค์นิวรณ์ห้าหลับไปแล้วด้วยเจ้าค่ะ
อืมแล้ว เมื่อนิวรณ์ห้าหลับไปแล้วเนี่ยพอเวลาดับผัสสะด้วยองค์วิตกวิจารแล้วเนี่ยเมื่อวิตกเกิดวิจารก็ทำหน้าที่ เมื่อทำหน้าที่แล้วใช้เวลานานไหมกว่าวิตกจะสงบไป
เอ่อวิองค์วิตกตรงนี้เจ้าค่ะก็จะอยู่ค่อนข้างใช้ระยะเวลาเลยเจ้าค่ะเขาก็จะเกิดเรื่องนี้แล้วก็ไปเรื่องนั้นแล้วก็อย่างเงี้ยเจ้าค่ะ แล้วก็ อืม ก็ประมาณครึ่งทางเลยเจ้าค่ะ ประมาณครึ่งหนึ่งของที่นั่งรอบเมื่อคืนเจ้าค่ะองค์วิตกวิจารถึงจะสงบลงไปเจ้าค่ะ ทีนี้ข้าพเจ้าก็เริ่มเกิดองค์
สาธุ
เอ่อปิติมารเข้าสิงกายพรหมตอนแรกก็จะมาเป็นความกลัว กลัวต่อเวทนา ขึ้นมาเจ้าค่ะ เพราะว่าที่ข้าพเจ้ามาที่บ้านท่านอาจารย์จิตนาเจ้าค่ะ ก็นั่งนั่งมันมันค่อนข้างที่จะแข็ง แข็งแล้วก็นั่งแล้วก็ชาจนเจ็บไปหมดอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าเกิดอาการเอ่อกลัวมาตั้งแต่เริ่ม คือเขาแสดงเจ้าค่ะ แต่ข้าพเจ้าต่อสู้ต่อสู้มาจนผ่าน จนจนผ่านองค์ปวดนี้ได้แล้วเจ้าค่ะ ก็รอบเมื่อคืนเขาก็แสดงเป็นปกติ ข้าพเจ้าก็ดับผัสสะอยู่อย่างนั้นเจ้าค่ะ แล้วเขาเขาก็เริ่มปวด เขาก็มาทดสอบอาการภายในจิตด้วยการปวด
เพราะฉะนั้นเข้าใจอย่างว่าสัญญามารจะอยู่คู่กับสัญญาภริยะ
ปวด อยู่ตลอดเลยเจ้าค่ะน้อมกับท่านอาจารย์
เห็นไหม สัญญามารจะอยู่ตลอดนะ จนกว่าท่านจะบรรลุธรรม ถึงจะเป็นสัญญาพระอริยะเต็มรูปแบบร้อยเปอร์เซ็นต์สมบูรณ์ นะเรามาสาธาปัสสะดับ แต่ถ้ายังไม่ดับเนี่ยเขาจะแทรกได้ทุกขณะจิต ทุกวินาทีที่ ท่านกำลังเดินมา เพียงแต่ว่าช่วงนั้นใครกำลังสูง ใครสูงกว่าก็ สามารถจัดการได้ง่าย ถ้ากำลังน้อย น้อย ก็โดนแทรกได้ทันที เข้าใจไหมอย่างนี้
เข้าใจเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นสัญญาองค์ธรรมสัญญามารเขาจะอยู่ตลอด จะบอกว่าไม่มีเลยไม่มีทาง มาตอนนี้ก็เห็นแจ้งแก่ สภาวะในภายในนี้ นะครับและก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลย นะจนกว่าท่านจะ ดับผัสสะด้วยอนุสาสนีปัญหาจึงจะชำระชำระชำระ กิเลส นะชำระความกลัวออกความตื่นเต้นความประมาทความอยาก ปฏิฆาสัญญานานัตสัญญาการมมังการราคานิสัยมานันสัย ตัณหาที่คอยกระซิบ เห็นไหมเพราะฉะนั้นจึงต้องถูกชำระอย่างเนี้ยต่อเนื่องอย่างเนี้ย และ ความเจ็บก็จะเริ่มหายไป ความกลัวก็จะหายไปความตื่นเต้นความประมาทก็จะเริ่มหายไปเฉพาะธรรมนี้นะ เห็นไหม จนกระทั่งบรรลุธรรมได้ แต่เมื่อขึ้นธรรมใหม่ก็ยังมีอยู่ แต่จะน้อยลงไป เห็นไหมพอขึ้นธรรมใหม่ก็ยังมีอยู่แต่จะน้อยลง พอขึ้นธรรมใหม่ก็ยังมีอยู่แต่จะน้อยลง นะครับ ไม่ใช่ว่าหมดเลย นะครับท่านจะไปหมดเลยก็ต่อเมื่อท่านเข้าสู่ องค์ธรรมที่สูงก็คือระดับวิมุตติ สัญญาไวโรสมาบัติ นะครับแต่ระหว่างทางก็จะ มีสภาวะที่แข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นก็จะเริ่มที่จะไม่ยี่หลัก ไม่สนละ มาเลย ฉันไม่กลัว ลึกๆก็ยังมีนิดๆจนกระทั่งผ่านได้ นะครับ โดยองค์ธรรมก็ ประมาณ ที่จะแข็งแรงจริงๆ นะครับพระองค์ของพระรัตมรรค นะครับที่จะเริ่มที่จะไม่กลัวไม่สนใจแล้ว ถ้าตีถ้าต่อยได้แล้ว นะครับถ้าอินทรีย์แข็งแรงพอ สำหรับท่านนะแต่ท่านอาจารย์ท่านอื่น ก็ไม่กลัวมาตั้งแต่เริ่มก็สบายแล้ว แต่ท่านนี้ก็ มีอินทรีย์ที่ จะต้อง สร้างพลานุภาพขึ้นมานะครับ อ้าวเชิญต่อได้ครับสาธุ
น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ พอสัญญามารแสดงขึ้นมาแล้ว ก็จะองค์ตัณหาที่คอยกระซิบก็แสดงขึ้น แล้วอาการเวทนาก็ปะทุเจ้าค่ะ ก็เขาก็จะมา เอาข้าพเจ้าลงแบบนี้ แต่ข้าพเจ้าก็ตั้งจิต ต่อสู้ดับผัสสะอย่างเดียว กำหนดไว้ที่ปลายจมูกเจ้าค่ะ ก็ไม่ไม่เอ็นหน้าไม่เอ็นหลังไม่อะไรอย่างเงี้ย ก็ดับผัสสะสำรวมอยู่ที่ปลายจมูก ก็ตั้งไว้ว่า ก็ตั้งไว้ว่าต้องเป็น ก็ตั้งไว้ว่าเธอถึงหมดเวลาแล้ว เวทนายังไม่ดับก็ไม่ออกแบบนี้เจ้าค่ะ ก็ก็สู้กับเขา สู้กับเขา องค์เวทนาเขาก็ปวดขา ปวดมากๆ ข้าพเจ้าก็สำรวมอยู่ที่ปลายจมูกอยู่อย่างนี้ แล้วก็ดับหนึ่งองค์ธรรม ต่อเนื่องต่อเนื่อง แล้วข้าพเจ้าก็เริ่มมีสภาวะเหมือน มี มีอะไรมาห่อหุ้มอะไรอย่างเงี้ยท่านอาจารย์ แล้วข้าพเจ้าก็อยู่ เอ่อ ที่ปลายจมูกก็โล่งๆ โล่งๆ คือองค์เวทนาแสดงอยู่เจ้าค่ะ แล้วก็จะมีองค์ที่เขา ภายในจิตที่เขาโล่งๆ ปลายจมูกที่เขาโล่งๆอยู่ด้วยการสำรวมอินทรีย์ เป็นองค์ อทุกขมสุขอย่างนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์ แล้วก็ อาการของ องค์เวทนา ที่ปวดอยู่ก็ ยืดเวลา ยืดเวลาครึ่งครึ่งหนึ่งของรอบสมาธิเจ้าค่ะ ก็ ในครึ่งหนึ่งของรอบสมาธิก็ ก็มีอาการเจ็บอยู่แบบเนี้ย จนเขาเขาคลาย อาการเจ็บเขาคลายไปเองเจ้าค่ะ เขาหายไปเอง พอเขาหายไปเองแล้วก็ ก็ ดับผัสสะหนึ่งองค์ธรรมอยู่ที่ปลายจมูก อีกสักครู่หนึ่งแล้วค่อยกำหนดออกจากสมาธิเจ้าค่ะ
อ่ะสาธุเป็นว่า
น้องท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
นะครับ อ่าถ้าท่าน ไม่ต่อสู้แบบเนี้ยท่านก็จะไม่เจอธรรมแบบนี้ นะครับเพราะที่ผ่านมาก็ยังไม่เคยเจอ ที่เจอที่เจอก็ยังไม่ใช่ของจริง เห็นไหม พอท่านต่อสู้ไม่กลัวความเจ็บปวด ไม่ว่าจะมาเวทนาประเภทไหน จะแรงกล้าไม่แรงกล้า จะน้อยๆปานกลาง แรงกล้าไม่สนใจ ส่วนใหญ่ก็จะกลัวปานกลาง ตั้งแต่ปานกลางขึ้นมาจนกระทั่งถึงแรงกล้า นะครับ ตอนนี้ท่านก็สามารถที่จะต่อสู้เพื่อต่อสู้ปุ๊บก็จะหายเป็นปลิดทิ้ง เพราะนั้น เมื่อกำลังสูงสุดเนี่ย พอต่อสู้ได้ปุ๊บ อันนี้ก็คือเป็นการผ่านในระดับเบื้องต้น นะครับ ถ้าสูงสุดนี่เวทนาไม่เกิด เกิดแล้วไม่รู้สึก เหมือนจะไม่เหมือนไม่เกิด แต่จริงๆเขาเกิดนะ แต่ผู้ที่มีอินทรีย์สูงนะจะไม่รู้สึกอะไรกับเวทนาเลย เฉยๆอยู่เบกขาเลย นะครับเหมือนขนมเลย แต่สำหรับผู้ที่มีความกลัว นะเชื่อตัณหาที่คอยกระซิบ เชื่อเพื่อนสอง มีความตื่นเต้น นะมีความอยากบรรลุ นะครับ พวกนี้จะเป็นปัญหาตลอดเวลา นะครับเพราะนั้นต้องผ่านให้ได้ต้องสู้ให้ได้ชำระค่อยๆชำระเพราะนั้นนี่คือการค่อยๆชำระชำระ แล้วก็อย่าทอดทิ้งธุระ เมื่ออินทรีย์ขึ้นมาแล้ว ไม่งั้นจะไม่สามารถผ่านองค์สุขได้ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นสามจึงเป็น วิชา ที่แข็งแกร่งที่สุด ถ้าใครผ่านวิชาที่สามได้ สี่ไม่มีปัญหาแล้ว นะครับแต่ต้องผ่านแบบเด็ดเสร็จเบ็ดขาดนะไม่ใช่ผ่านแบบกระดองกระแดงเกือบสอบตก ไม่ได้ ต้องสอบได้ ไม่ใช่เกือบเกือบตก แหมมันเส้นยาแดงแล้วเกินเกือบตก อันนี้อีกนาน ว่าจะเพียงพำได้ที่ผ่านมาก็จะเป็นอย่างนั้น วันนี้ก็ถือว่าได้ชัยชนะในระดับเบื้องต้นแล้ว นั้นก็ต้องต่อสู้ต่อไป นะครับเพื่อให้เด็ดเสร็จเด็ดขาดเพราะนั้นตรงนี้ก็เกิดเกิดสภาวะจางคลายจางคลายนิเวศวิราคานิโรธ กำลังจะน้อมไปเพื่อโวสขับ นะครับ นั้นธรรมตรงนี้ก็ยัง เป็นธรรมที่ เริ่มต้น ที่จะ ต่อตีตีต่อ นะครับ ในระบบได้หมด นะสู้ต่อไปอ่ะมีคำถามไหม
ไม่มีเจ้าค่ะ น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ผู้นำจิตองค์สัทธาธิมุตเจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุ น้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
แล้วนะ อนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับสาธุ
น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ